สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนพบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอัคเนกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้แซมพามาดู isuzu dmax ตอนเดียวแบบมีหลังคานะครับ แซมมีแนะนำสองคันนะครับผม เป็นล็อตเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันปีเดียวกัน แตกต่างกันที่เลขไมล์แต่ว่าราคาขายเท่ากันนะครับผม ล็อตนี้เป็นล็อตปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้กทสามเจ็ดสามห้าเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับกทนี้ครับผม สามเจ็ดห้าหก นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ แบบมีหลังคาทั้งสองคัน ปีเดียวกัน ราคาเท่ากันนะครับผม แจ้งราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ซื้อสดก็จบที่ราคานี้เลยนะครับ เป็นแวตข้างในนะครับ ไม่มีบวกแวตแล้วนะ เสียค่าโอนเพิ่มอีก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รอเล่มได้เลยนะ มา มาดูคันแรกก่อนนะครับ คันนี้ สามเจ็ดสามห้า นะครับ เนียนๆกริปเลย หมายถึงเสียงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามเนี่ยอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับผม ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ ยังไม่มีการลอกสติกเกอร์นะ มาดูฝาหน้าก่อนเลยนะครับ เนี่ยดูสติกเกอร์สวย เรียบเนียนสวยงามเลยนะครับ สังเกตนะครับ ฝาต้องไม่เงา คานต้องไม่เงานะครับ ยาแนว ต้องตรงนะครับ ไม่มีขาดตอนนะ จิกไปเลย นี่เล็บจิกไป เล็บจิกไปเลยเนี่ย นี่นะ ไล่มาเนี่ยครับ เราก็ดูหัวน็อตเห็นไหม สวยนะครับ หัวน็อตสวยมาก ซอกก็สวยเห็นไหม ซอกด้านในสวย แก้มด้านในหัวน็อตแก้มเนี่ย ไม่มีรอยไขนะเนี่ยดู อันนี้คือสีตัวถังภายใน อันนี้คือตัวถังภายนอกเห็นไหม แตกต่างกันชัดเจนนะครับ อันนี้เงา อันนี้ไม่เงา ต้องไม่เงานะ หัวน็อตไม่มีล้มนะ หัวน็อตไฟหน้านะ เพจเนี่ย mark จากโรงงานยังมีอยู่ชัดเจนนะครับ พลาสติกที่หุ้มในส่วนของแผ่นเพจ เพจอันนี้เป็นแบบอลูมิเนียมนะ ยังมีอยู่เลย นี่ mark จากโรงงานนะครับ แล้วก็เวลาเราดูว่าเพจเดิมไหม เราต้องเอามือล้วงเข้าไปข้างในเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามันมีน็อตยื่นออกมายาวๆนี่แสดงว่าโดนมาแล้วนะครับ อู่เขาตอก แต่ถ้าจากโรงงานเลย หัวน็อตมันจะเสมอกับตัวคานนะครับ ต้องเอานิ้วจับข้างในเนาะ อันนี้เป็นวิธีการดูเพจของทาง isuzu นะ เนี่ย mark เดิมชัดเจนมากเห็นไหม ไม่เคยไขเลยเนี่ย mark ต่างๆ หม้อน้ำเดิมๆนะ น็อตคานของ isuzu จะเป็นสีเดียวกับคานนะครับไม่ใช่สีดำไม่เหมือนรีโว่ถ้าเป็นรีโว่จะสีดำนะครับอันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวคานนะครับ เนี่ย เนี่ย mark ต่างๆเห็นไหมชัดเจนมากเนี่ย mark ต่างๆเลยนี่นะ เราก็ดูคานด้านล่างเนี่ยเห็นไหมคานกันชนหน้าด้านล่างเนี่ยสวย ดูหม้อน้ำอ่ะลองดูหม้อน้ำนิดนึง เนี่ยสวยงามไหมดูหม้อน้ำเนี่ยสวยมาก เนี่ยนี่คือหม้อน้ำเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะเนี่ยชัดเจนนะเดิม สวยนะครับ นี่ แบบนี้แหละดีแล้วนะครับแสดงว่า ไม่เคยโดนหน้ามาไม่เคยเปลี่ยนหม้อน้ำมาถ้ามีการเปลี่ยนมาแสดงว่าต้องเกิดชนหน้ามาแน่นอนนะ ไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้เงาเงานะสวยๆหลอดไส้ ไฟเลี้ยวหลอดไส้นะ กันชนหน้ารับรองเดี๋ยวปริ้งแน่นอนนะ ใครสนใจทักมานะ ดูอีกฝั่งหนึ่งไล่ต่อดู เนี่ยสวยงาม เอ บี เอส เนี่ย สวยเนี่ย หัวเดิมๆหัวเดิมๆเนี่ย เดิมสนิทเลยซอกเซิร์กสวยงาม โอ้ปิ๊งน่ะบอกเลยว่าปิ๊งเลย มาปิดก่อน อืม มาดู นะ ภาษี ภาษีหมดเดือนหกนะครับหกแปดคันนี้ได้ยางใหม่ครับปีสองพันยี่สิบสามมาปลายปียี่สิบสามครับสัปดาห์ที่สี่สิบสี่ ดอกยังหนาอยู่เลยเห็นไหมดอกเดิม อันนี้เดี๋ยวลอกให้นะเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงครับกระจกมองข้างสีดำด้านนะครับมือเปิดสีดำด้านนะครับ กระจกมองกระจกข้างเป็นแบบแมนนวลนะอ่าแบบแมนนวลนะแล้วก็พับอันนี้ก็เป็นแบบแมนนวลนะ ภายในก็แผงข้างเป็นพลาสติกนะรวมถึงคอนโซลด้วย นะครับนี่พลาสติกนะนี่นะ พวก book service อะไรต่างๆอยู่ในนี้นะตัวนี้แซมหาสำเนารถไม่เจอเนาะอาจจะมีใครหยิบไปเนาะติดไม้ติดมือไปแต่ว่าเราเช็คปีได้ครับโดยการดูที่ belt belt เนี่ย belt มันอาจจะมัวนะมันไม่โฟกัสเนาะปีหนึ่งเก้านะรถปีหนึ่งเก้านี่นี่ปีหนึ่งเก้านะเราเราดูที่ belt ได้เลย นะ ดู belt ได้เลยนะ หัวน็อตสวยงามหัวน็อตสวยมาเราลองดู ดึงก่อน อ่ะไล่ดูเนี่ย สวยรอยองค์รอยอาร์ชัดเจนนะ อืม ก่อน ดู ต่อมาเราดูลูกกระบะ นี่เห็นไหม นี่ รอยอาร์คเนี่ย เนี่ยรอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะเนี่ย เนี่ยต้องมีนะต้องมีลูกกระบะท้ายนะครับต้องมีรอยอาร์คนะครับผม นี่ แล้วก็ในส่วนของตัว Carry Boy กับตัวถังรถเนี่ย ยางมันเสื่อมแล้วเนาะยางมันเสื่อมแล้วลูกค้าต้องไปดำเนินการ อัดยาแนวใหม่เนาะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้าในส่วนของตัว Carry Boy นะ สวยงาม นะ เป็นขี้โคลนขี้ดินเฉยๆนะครับไม่ต้องตกอกตกใจนะ อืมเนี่ยสวยไหม เพาเพลสวยดูมุดเลย เนี่ยล้อลงล้ออะไรอยู่นะ นี่ มาเดี๋ยวลองดู ด้านท้ายนิดนึง ท้ายก็จะดูเลอะๆหน่อย อาจจะไม่หน่อยเลยก็ได้เนี่ย ยังไม่ล้างนะครับก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย สวยงามซอกเซิร์กเม็ดอาร์คสวย นะอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะเนี่ยอาร์คเอิร์กต่างๆ เนี่ย ชัดเจนนะชัดเจนนะ เนี่ยชัดเจน เนี่ย ชัดเจนนะ เจน อันนี้ อาร์ เอช เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งต้อง L H นี่ นะ สวย นะครับผมท้ายเดิมหน้าก็เดิม อ่ะ อ่ะลองดู เนี่ยเนี่ย ปลายท่อไอเสียสวยงามนะเอ้ยไม่ใช่ท่อไอเสีย ไม่สนิมนะ คันนี้ภายในค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ ไม่อับ นะครับดูเบาะโอ้โคตรสวยเลยเบาะหายากนะครับเบาะแบบเนี้ย เดี๋ยวไปพาไปดูคันหนึ่งโซมเลยนะแต่ภายในก็สวยเหมือนกัน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะคันนี้นะ แล้วก็ประวัติศูนย์ล่าสุดที่เช็คเนี่ย เช็คที่ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม ตอนนี้เลขไมล์เกินมาแล้ว สองพัน กิโลต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะ เนี่ยเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยต้องเช็คแล้วนะ อ่าจาก isuzu ที่ไหนเอ่ย isuzu ตังปักคือที่ไหนอะ isuzu ตังปักไม่แน่ใจนะครับที่ไหนอะ isuzu ตังปัก อ๋อแล้วก็ วิทยุคลาสสิกมาก ซี ดี ยู เอส บี นะครับ คลาสสิกเปิดเสียงหน่อยอ่ะ แอร์ก็เนี่ยดิบๆแบบนี้นะเกียร์เดินหน้าหก speed มาตรฐานนะครับ มีที่ล็อกเกียร์ด้วยนี่นะครับ อันนี้ก็คือไว้เชื่อมต่อกล้องมองหน้ากล้องบันทึกหน้านะ อ่าอันนี้เป็นปุ่มเดี๋ยวลองเบอร์ปุ่มอะไรกุญแจ หนึ่งดอกกุญแจแครี่บอยกุญแจล็อกก็ไหลครบ อันนี้เป็นกุญแจล็อกเกียร์นะครบทุกอย่าง ดูขาคันเร่งขาคลัตช์ ดำสนิทนะดำสนิทสวยงามนะ มีเก๊ะใส่เหรียญโอ้เจอเงินหนึ่งบาทด้วยใส่แก้ว โอ้สวยนะ อ่ะดูกระบะท้ายอ่ะเนี่ยก็สวย สวยนะเนี่ยสวยงาม อ่ะมาร์ค เต็มเต็มนะเดิมบอกเลยว่าเดิม แก้มเกิมก็เดิมสวยงามนะ ด้านนี้มา เดี๋ยว ไปต่ออีกคันนึงนะครับผม คันนี้ก็สวยครับเลขไมล์เยอะกว่า สี่พัน แต่ว่าบอกก่อนภายในค่อนข้างคันนี้จะโทรมกว่าคันเมื่อกี้นะครับมาดูก่อน ฝาก็สวยเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยฝาเสือสวยไม่เงาเหมือนกันนะครับยาแนวตรงแนวเหมือนกัน นี่นะครับ นี่ ซอกก็สวย แก้มเกิมสวยเช่นกันนะเนี่ยไม่เงาเห็นไหมเทียบกันเลยเนี่ยไม่เงานะ นี่แผ่นพงแผ่นเพจไมรอย mark เช่นกันเนี่ย mark ต่างๆเหมือนกันครับหน้าเดิมเหมือนกันนะครับเนี่ยดูหม้อน้ำเดิม เดิมเดิมเดิมหมดนะ ดูเนี่ยเดิมเดิมนะหม้อน้ำเดิมเดิม คานล่างดำปืดเลย นี่นะ เอ บี เอส เนี่ย เหมือนกัน นะครับ สวยเหมือนกันเลยนะ มาปิดก่อน ปึ๊บ มา มา แต่คันนี้รู้สึกยางจะ ปีจะลึกกว่า ปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับคันเมื่อกี้ยางปีสองพันยี่สิบสามนะอันนี้ปีใหม่กว่าต้องเปลี่ยนละนะ เหมือนกันครับกระจงกระจกสีดำเหมือนกันดำด้านนะแต่คันนี้แซมเจอสำเนาเล่มนะ เนี่ยสำเนาเล่มมันก็จะ ลงแบบนี้ครับ กระบะบรรทุกวงเล็บแบบมีหลังคานะ ปีสิบเก้า นะดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับ อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมภาษี ปีละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะนี่ เนี่ยภายในคันนี้จะดำๆมืดๆนิดนึงก็เหมือนกัน เก๊ะเกอะอะไรเหมือนกันนะมาตรฐานไม่แตกต่างกัน นะช่องสองช่อง นะครับผมนี่ ดู อึบดึงอันนี้ก็สวยนะแน่นปึกเลยนี่ นี่นะ ลูกกระบะเนี่ยรอยอาร์คชัดเจนนะ เนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยอาร์คเอิร์กต่างๆสวย แก้มก็สวยงามนะ คัสซีสวยเช่นกันนะครับคัสซีสวยเช่นกันนะ นี่น่า เลี่ยม มาดูด้านท้ายกันนิดนึง ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน เลอะๆหน่อยเพราะยังไม่ได้ล้างนะครับผม นี่ อาร์คเอิร์กอยู่นะอาร์ค อาร์คอาร์ค แอล เอช นะ อาร์คต่างๆอาร์คชัดเจนนะครับ นี่นะนี่เป็น อาร์ เอช นะครับผม ท้ายเดิมเช่นกันนะครับผมท้ายก็เดิม มา ลองมุดดูถ้อยเสียหน่อย ขาวจั๊วะนะขาวจั๊วะเลย นะครับ มันเนี่ยมันเป็นแค่ขี้โคลนนะครับไม่ใช่สนิมนะนี่ นะครับผม นี่มาก็ครบอยู่เนี่ยลูกกระบะต้องดูสังเกตเลยนะครับตรงนี้สำคัญนะ ถ้ามีการกระแทกตรงนี้มา ไอ้ตรงนี้หายไปแน่นอนนะเนี่ยเสียงของเสียกล้องกล้องมันจะสีบางๆ เนี่ยมันจะบางๆเลยนะ ดูแก้มก่อนสวยเช่นกันนะ ดึงก่อน นี่แผ่นมาร์กตัดชัดเจนนะ แล้วอย่างที่แซมบอกเนาะคันนี้ภายในมันเบาะเห็นไหม สิบคันที่แซมเจอกลุ่มเนี่ย จะเบาะพังซะแล้วเจ็ดคันอย่างคันแรกเมื่อกี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะ แล้วก็กุญแจคันนี้ได้รีโมทแค่ดอกเดียวด้วยนะ ดอกเดียวเองนะครับผมก็มีล็อก เกียร์ให้เหมือนกันเนี่ย เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะ ขายเท่ากันนะครับสองคันใครมาก่อนก็เลือกคันสวยๆก่อนนะครับก็ ถ้าให้แซมเลือกคิดว่าตัดสินใจไม่ยากเลยนะครับก็ต้องเป็นคัน แรกนะครับที่เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนะครับ นี่เลย นี่กทนี้เลยครับสามเจ็ดสามห้ารถสวยรถเดิมเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับปีสิบเก้ามี หลังคาแคลรี่บอยเสมอเก๋งนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันกิโลเมตร ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครสนใจโทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผม อยากได้รูปทบเดิมทักมาหรือโทรมาได้เลยนะครับไปแล้วนะครับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ